หัวข้อที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ ตัวนี้คือการ apply หน่อยนะครับ apply จาก stiffness ใน beam นะใน beam ใน beam stiffness ของเราก็คือ สองหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ ใน beam แล้วก็คูณด้วย theta หนึ่ง theta สองนะ theta สองนะบวกด้วย fix end fix end นะครับ เท่ากับ S ตัวใหญ่นะครับ S ตัวใหญ่ก็คือ M M ต้น M แล้วก็ member member ก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ member อย่างตัวนี้นะครับตัวอย่างข้อนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าคุณต้องมีสมมติฐานนิดหนึ่งว่าสมมติฐานก็คือไม่ยืดหดตัวนะชิ้นส่วน ไม่ยืดไม่หดนะครับ ไม่ยืดหดนะไม่ยืดไม่หดงั้นจุดหนึ่งเคลื่อนที่ไม่ได้นะจุดสามเคลื่อนที่ไม่ได้แต่หมุนได้นะครับ จุดสองก็อยู่กับที่นะครับ เพราะว่าไปซ้ายก็ไม่ได้ ไปขึ้นบนก็ไม่ได้นะ แต่หมุนได้ หมุนโอเคนะ หมุนโอเค สามก็หมุนก็โอเคนะ หมุนโอเคงั้นโครงสร้างนี้ก็จะมีแค่ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง ก็จะมีแค่ สอง degree of freedom of freedom นะครับงั้นถ้ามันมีเฉพาะการหมุนเนี่ยนะคุณสามารถใช้ stiffness ตัวนี้ได้นะ stiffness ตัวตัวที่เป็น beam ได้ โดยที่เราก็ทำท่อนนี้ให้มันเหมือนกับคานนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่จุดสองนี่นะ ต่อกันที่จุดสองนี่นะแล้วก็ matrix ก็จะออกมาเป็น matrix สองคูณสองนะครับโครงสร้างมันเพราะว่ามันมีแค่ สอง degree of freedom นะครับ ก็ไปศึกษาดูนะไปศึกษาดู มันก็จะออกมาเฉพาะค่าโมเมนต์นะออกมาเฉพาะค่าโมเมนต์อ่าตัวนี้ สิบหก นะ เป็นบวกนะครับ ตัวนี้ สาม กว่ากว่านะครับนะตัวนี้ สาม กว่ากว่าอยู่นี่นะ ตัวนี้นะครับ สาม กว่ากว่าแล้วก็ ศูนย์นะครับ ศูนย์ หา reaction reaction ไม่หา reaction ต้องไปทำสมการสมดุลเองนะครับหาแรงเฉือน หาแรงเฉือนต้องไปทำสมการสมดุลเองนะครับนะงั้นไอ้ตัวนี้ได้เฉพาะโมเมนต์ดัดนะได้เฉพาะโมเมนต์ดัด นะคำ ก็ลองศึกษาดูนะครับ ลองศึกษาดู ผมก็เอามาให้คุณดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะ ตัวอย่างหนึ่งก็คือตัวอย่าง ตัวอย่างนี้ ตัวอย่างเอ่อ frame frame พวกนี้ frame พวกนี้ ส่วนใหญ่แล้วเป็น sway sway frame sway เนี่ยใช้ matrix สองคูณสองไม่ได้สองคูณสอง สองคูณสองจะใช้ได้ต่อเมื่อมันมี degree freedom เป็น theta อย่างเดียว นะเป็นมุมหมุนอย่างเดียวนะเป็น theta อย่างเดียว อย่างข้อเอ่อตัวอย่าง ทรงประตูเนี่ยนะครับ load มัน symmetry นะโครงสร้างก็ symmetry อันนี้ I อันนี้ I อันนี้ สอง I load ก็ดีไปหมดนะดีไปหมด ก็ เอ่อถ้า sketch elastic sketch elastic ก็จะได้อย่างนี้ แต่สมมุติฐานของมันก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก็คือ สมมติฐานของมันก็เหมือนเดิมนะก็คือต้อง ไม่มีการยืดหดตัวในแนวแกน นะ อย่างในตัวนี้ก็ inflection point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  ก็ตรงตามนี้พอดีนะตรงตามนี้พอดี เนี่ยนี่คือคำตอบมัน แต่เอ่ออันนี้เนี่ยเป็นวิธี displacement เพราะฉะนั้นคุณจะหาค่า อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ได้ก่อน นะอย่างข้อนี้มันก็จะมีค่า ตัวนี้ก็คือ อาร์ หนึ่ง ตัวนี้ก็คือ อาร์ สอง นะ อาร์ สอง มันจะมีค่าตัวนี้ตัวนี้นะครับนะ หมุน ต่ำ อาร์ หนึ่ง ตัวนี้ ก็จะเป็นค่าติดลบ นะส่วน อาร์ สอง ตัวนี้ก็จะเป็นค่าค่าบวก นะครับ ก็จะได้ลบค่าหนึ่งบวกค่าหนึ่งแต่ว่ามีค่าเท่ากันมา อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะ ตามตามรูปมันนะครับนะ ก็ลองไปทำดูนะในในหนังสือผม มีรายละเอียดไว้ให้นะ ตัวนี้เออโครงสร้างโครงข้อแข็งทรงประตูนะทรงประตูนะอันนี้เฉพาะไปหน่อยนะครับ มีการเคลื่อนที่ในแนวตั้งฉากด้วยคืออันนี้ apply apply ขนาดสี่คูณสี่ ขนาดสี่คูณสี่เท่านั้นนะฮะสี่คูณสี่ อ่าก็คือยังเหมือนเดิมก็คือยัง ไม่คิด ผลของ axial force นะ axial force นะครับ งั้นคุณก็จะได้ค่า K ตัวนี้คือ K นะฮะ K นะครับ อันนี้ก็คือ stiffness ของชิ้นส่วน หนึ่ง ชิ้น หนึ่ง ชิ้นนะครับ มีประกอบด้วยการเคลื่อนที่แนวดิ่ง มุมหมุน การเคลื่อนที่แนวดิ่ง มุมหมุน การเคลื่อนที่แนวดิ่ง มุมหมุน อันนี้ก็คล้องจองกันก็คือมี วี หนึ่ง shear นะครับ shear เอ็ม หนึ่ง วี สอง shear นะครับ แล้วก็ เอ็ม สอง นะ เอ็ม สอง แล้วก็มี fixed end fixed end shear fixed end moment นะ fixed end shear แต่ว่าเรา apply จากตัวคานมานะครับ จากตัวคานมา มาใช้ในในตัว frame ซึ่งก็เป็นค่อนข้างเฉพาะ ผมก็คงพูดนิดเดียวนะพูดให้คุณดูนิดเดียวนะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้ เรียนให้สมองเติบโตนะ เรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่าง สิบเอ็ดจุดห้า นะ ก็ไปไวๆนะ ไปไวๆ อันนี้ sketch elastic ลอง sketch ดู sketch elastic นะครับ คุณก็จะรู้ว่าตัวนี้เคลื่อนที่ ตัวนี้เคลื่อนที่ งั้นโครงสร้างนี้ก็เป็นโครงสร้าง sway นะ sway อันนี้คือ delta H horizontal joint สอง delta horizontal joint สาม ซึ่งเราดูแล้วนะครับ delta H สอง กับ delta H สาม เท่ากันนะเท่ากัน เพราะว่าชิ้นที่สองเราไม่คิดการยืดหดตัว เพราะฉะนั้นเออมันก็จะออกในรูปนี้อืมนะก็จะมีซีต้าเกิดขึ้นนะมีซีต้าเกิดขึ้น งั้นเราก็สามารถที่จะเขียนได้แล้วว่า degree of freedom นี่นะครับ เคลื่อนที่ไปทางนี้ได้ เราเรียกมันว่า อาร์ หนึ่ง นะหมุนได้ทวนเข็มนาฬิกานะครับ เรียกว่า อาร์ สอง เราตั้งให้เป็นบวกหมดนะครับ ทางนี้เคลื่อนที่เท่ากันจริงๆตัวนี้ต้องเป็น อาร์ สาม นะเราเราไม่เอา เราไม่เอานะครับ เพราะว่า อาร์ หนึ่ง ตัวนี้กับตัวจอยสองกับจอยสามเนี่ย การเคลื่อนที่ในแนวในแนวราบเท่ากัน เราก็เลยเขียนว่า อาร์ หนึ่ง นะส่วนอันนี้ทวนเข็มนาฬิกาเราเรียกว่า อาร์ สาม นะ อาร์ สาม จริงๆ อาร์ สอง กับ อาร์ สาม ก็เท่ากันนะครับ เดี๋ยวทำทำตอนตอนท้ายตอนท้ายให้ดูนะครับ ตอนท้ายให้ดูว่ามันเท่ากัน ตอนนี้เราก็มาสร้าง stiffness ของแต่ละตัว อันนี้คือหัวใจของมันนะ หัวใจของมัน นะ ว่าเราจะเอ่อเราดูตัวนี้นะส่วนใหญ่ผมให้คุณดูตัวนี้นะ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ศูนย์ ศูนย์ อันนี้คือต้นต้นทาง อันนี้คือปลายทาง นะ งั้นเอ่อ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อยู่นี่นะครับ ศูนย์ ศูนย์ งั้นต้นทางคือจอยสองนะปลายทางคือจอย จอยหนึ่งนะต้นทาง นะก็คือ ก็คือเราเอาตัวนี้ มา ขึ้นมาเป็นอย่างนี้ ขึ้นมาอย่างนี้ นะ ต้นทางคุณอยู่นี่นะ อันนี้คือจอยหนึ่งนะ อันนี้คือจอยสองนะ หมุนนี่เหมือนเดิมนะ นะอันนี้คือ อาร์ หนึ่ง อันนี้คือ อาร์ สอง นะ อ่ามา apply เป็น beam อันนี้เป็น apply เป็น beam นะครับ นั่นก็คือตัวนี้ นะ ได้ตัวนี้นะครับ แล้วก็หาค่าเข้าไปประกอบ นะค่าไปประกอบก็คือตัว ตัวที่ผมเขียนให้คุณดูนี่เนาะ นะก็คือสองตัวนี้นะครับ ก็คือชุดนี้ ชุดนี้นั่นเองนะชุดนี้ใส่เข้าไป นะ ชุดนี้นะนี่นะผมสไลด์เร็วไปหน่อยขออภัย นะขออภัยนะดูนิดนึงเนาะ แล้วก็ ต่อไปก็ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองก็คือชิ้น คุณก็ดูนะครับศูนย์ อาร์ สอง ศูนย์ อาร์ สาม อาร์ หนึ่ง หายไป ก็คือชิ้น ก็คือชิ้นนี้นะฮะชิ้นนี้ ศูนย์ ศูนย์ก็คือ ไม่มีเอ่อถ้าชิ้นนี้เราต้องดูอย่างนี้นะ ศูนย์ อาร์ สอง แล้วก็ศูนย์ อาร์ สาม นะ ก็คือเราดูตามแนวแนวราบนี้นะครับไม่มีการเคลื่อนที่ในแนวตั้งฉาก งั้นก็เลย อาร์ หนึ่ง ก็เลยหายไป อาร์ หนึ่ง เกิด แนวราบนะแนวราบ ตอนนี้เราดูแนวแนวดิ่งชิ้นนี้เราจะดูการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะครับ นะเพราะฉะนั้นศูนย์ อาร์ สอง ศูนย์ อาร์ สาม แล้วก็เอาตัวเลข หาใส่เข้าไป นะส่วนชิ้นที่สาม ชิ้นที่สามเราก็ดูหน่อยนะครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สาม แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ อาร์ หนึ่ง ไอ้ตัวนี้ อาร์ สาม นะ อาร์ หนึ่ง อาร์ สาม ตัวนี้พิมพ์ผิดนะ อาร์ หนึ่ง อาร์ สาม ก็คืออยู่นี่แล้วก็มานี่นะเพราะฉะนั้นก็คือ คุณก็คือเอ่อ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ก็อยู่นี่นะอันนี้คือสามนะครับ ผมเขียนเป็นบีมให้คุณนะนะ อาร์ หนึ่ง อาร์ สาม แล้วก็อันนี้เป็น Fixed Support ก็ศูนย์ ศูนย์นะ แล้วก็ศูนย์นะ นะ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ศูนย์ ศูนย์นะเสร็จแล้วนะงั้นคุณก็เอาสามตัวมาประกอบกันนะมาประกอบกันนะแล้วก็อันนี้คือสร้างอะไร อันนี้คือสมการสมดุลนะสมการสมดุลนะนะแล้วก็แก้สมการนะแก้สมการนะครับ อันนี้ก็ใส่ load ให้ถูกนะสิบตัวนี้มาจากไหนสิบตัวนี้มาจากนี่ มาจาก อาร์ หนึ่ง นะอยู่ในทิศทางของ อาร์ หนึ่ง นะครับโมเมนต์ดัดภายนอกไม่มี fixed end ไม่มี เพราะว่าไม่มี load ก็เลย ไม่มีอะไร มี load ตัวนี้ตัวเดียวนะง่ายๆนะต่อไปก็หาตัวนี้ พอได้สมการแล้วก็หาตัวนี้ออกมา ตัวนี้ออกมาก็ติด อี ไอ ส่วน L แล้วก็มีค่าตัวนี้นะครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ก็แสดงว่ามันเคลื่อนที่ไปทางนี้จริงนะเคลื่อนที่ไปทางนี้จริงนะโครงสร้างคุณนะนะแล้วก็ซีต้า อาร์ สอง อาร์ สอง ก็ตามที่เราพูดไว้ก็เป็นลบเป็นลบมีค่าเท่ากันนะซีต้าซีต้าสองซีต้าสามหรือว่า อาร์ สอง กับ อาร์ สอง กับ อาร์ สาม เท่ากันนะเท่ากัน ตาม sketch elastic ตะกี้นี้นะ กลับไปดูย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับนะตอนนี้ก็เอาตัว อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม เข้าไปแทนในเหมือนเดิม เข้าไปแทนในนี้นะครับ ชิ้นที่ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่หนึ่งก็เอาตัวนี้เข้าไปแทนนะแล้วก็คูณออกมาได้ตัวนี้ได้ตัวนี้นะครับในตัวนี้ก็ออกมามีค่าเท่านี้นะเท่านี้เท่านี้นะครับไม่มีอะไร ก็ไปเขียน shear force diagram bending moment diagram ได้นะนี่คือ shear force diagram นะนี่คือ bending moment diagram นะอ่าก็คงจบการบรรยายตอนนี้ก่อนนะครับ